อะไรกันนะคะที่เป็นแรงดึงดูดทำให้คนคนนี้เขาตัดสินใจที่จะเข้าหาคุณ เข้ามาพูดคุยกับคุณ หรือเข้ามาสื่อสารพลังงานอะไรบางอย่างกับคุณ เขาถูกคุณดึงดูดด้วยเรื่องราวของความรักความสนใจ เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณจริงๆ หรือว่าเขาแค่เข้ามาเพื่ออยากหว่านเสน่ห์เฉยๆ เขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกล้วงใจกัน ใครบางคนที่เขาเข้ามาทำดีกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการไปรับไปส่ง การตอบข้อความ การตอบแชท การพูดคุยทั้งหมดที่ทำไปทุกอย่างนี้ เขาทำเพราะอะไรค่ะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่จะดูคลิปนี้คุณจะต้องมีหวานใจ มีใครบางคนที่คุณรู้สึกคิดถึงเป็นคนแรกเลยที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ ถ้าใช่เราไปฟังคำทำนายกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจ กดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดนะคะ เพื่อเป็นค่าครูกันด้วยเนาะ และถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้ตรงกับสถานการณ์ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปได้เลยค่ะ เอาล่ะ เรามาดูกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำกับคุณ ที่เขาเข้าหาคุณ เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ค่ะ เขาอยากได้อะไรจากคุณหรอ อยากได้ความรัก อยากให้คุณสนใจนะคะ หรือว่าเขาแค่อยากกักเราเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ มาดูกัน Queen of Swords คุณลูกดวงเป็นคนดุนะคะ หน้าคุณดุนะ ตัวตนของคุณจริงๆเป็นคนที่ เหมือนถ้าคุณไม่ยิ้มอะก็ดูหน้าดุๆเหมือนกัน แล้วก็เราแลดูเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยเปิดรับทุกๆคน เราแลดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตนะคะ เราเป็นคนถึงลูกถึงคนถึงไหนถึงกันนะ คุณลูกดวงเป็นคนที่ปากตรงกับใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่โผงผางชัดเจนตรงไปตรงมาด้วยเนาะ คุณอาจจะมีนิสัยแบบแมนๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ได้พลังงานของ The World นะคะ ได้ Energy ของ Three of Swords นะ และได้พลังงานของ The Moon รวมไปถึงได้ไพ่ Page of Swords นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ คุณลูกดวงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ นั้นจะมองว่าคนคนนี้เขาเข้ามา ถ้าเขาอยากจะลองชนะใจคุณ เขาอยากลองใกล้ชิดคุณนะคะ ตัวของคุณอาจจะมีความโตกว่าเขาเป็นพี่ก็ได้นะ หรือตัวของคนคนนี้อาจจะเป็นแบบลูกน้องในที่ทำงานเป็นรุ่นน้อง หรือเป็นใครบางคนที่อาจจะดูแบบเด็กกว่าหรืออยู่ใต้บังคับบัญชาคุณนะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณลูกดวงจริงๆแล้วว่าคุณลูกดวงอาจจะมีความอาวุโสกว่าด้วยเรื่องราวของอายุหน้าที่การงาน หรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้แลดูเขา respect คุณในระดับหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งนะที่แม่หมอมองว่าเขาเข้ามาคุยกับคุณ เขามองว่าเขาถูกโฉลกนะ อาจจะเป็นการที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มีนิสัยตรงๆเหมือนกันเลยอะคุณแลดูเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างเปิดโลกของคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณได้จริงจังหรือจริงใจกับใครแล้ว คุณก็ค่อนข้างที่จะโอเพนนะ คุณแลดูเป็นคนที่ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลย คุณรักชอบเกลียดยังไงก็จะแสดงออกไปตรงๆแบบนั้น มันจึงทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคุณไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คนอื่นเข้าใจ หรือคุณไม่ได้ดูเป็นคนที่ดุจริงจังนะ ถ้าได้เข้ามาสัมผัสคุณลูกดวงจริงๆอะจะรู้ได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ตรงไปตรงมา บางครั้งอาจจะมีความขวานผ่าซาก แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับคุณ คุณก็ไม่มีทางที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีตอบนะคะ แม่หมอมองว่าเขามองว่าคุณกับเขาอะอาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่ดื้อๆเหมือนๆกัน มีความคิดความชอบนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ชัดเจนนะ รู้สึกยังไงพูดอย่างนั้น คิดยังไงทำแบบนั้นเหมือนๆกันประมาณนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะผ่านการผิดหวังผ่านความเสียใจ เจอเรื่องราวของการที่อาจจะเคยเจอความรักแล้วมีการตัดจบกันไปแตกหักกันไป หรือเคยอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครืออะไรสักอย่างหนึ่งมานะคะ แล้วทีเนี้ยพอได้มาเจอคุณน่ะ มันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่าชอบ โอ้โฮ รู้สึกว่าคนคนนี้มีนิสัยหรือไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกัน หรือใกล้ชิดกันนะคะ เขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากเข้ามาพูดคุยหรือสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณนะ ในบางครั้งเขาเองก็มีความรู้สึกนึกถึงแล้วก็คิดถึงคุณบ้างเช่นกันด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่อยากบอกอะไรอีก เขาเจตนามาทำอะไร เขาเจตนามาจีบ เขาเจตนาเข้ามาเป็นพี่ เขาเจตนาเข้ามาเป็นเพื่อน หรือเขาอยากทำอะไรกับคุณกันแน่นะคะ เรามาดูกันนะ เขาเจตนาอยากเข้ามาทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ Page of Wands นะคะ อยากเข้ามาลองเริ่มต้น อยากเข้ามาลองสร้างความสัมพันธ์ สร้างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆเริ่มต้นนะคะ เปรียบเสมือนการปลูกต้นรักกับเขาคุณลูกดวง เขาค่อยๆอยากเข้ามาเรียนรู้ อยากค่อยๆเข้ามาสร้างความสุขกับคุณ 10 เหรียญนะคะ แม่หมอมองว่าคุณทั้งคู่เป็นคนที่ น่าจะเป็นคนขยันทั้งคู่ด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาขยันทำมาหากินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนคนนี้เขามองหาคนที่มาสร้างความสุขไปด้วยกัน มาสร้างครอบครัวไปด้วยกัน มาเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเป็นชิ้นเป็นอันเป็นจริงเป็นจังไปด้วยกัน 6 ถ้วยนะคะ และได้พลังงาน The Empress เขาเข้ามาจีบนะคะ รู้ตัวหน่อยนะคะ คุณลูกดวง คนคนนี้เขาต้องการเข้ามาจีบคุณค่ะ ชัดมากเลยนะ เขาอยากมีช่วงเวลาแบ่งปัน เขาอยากมีช่วงเวลาที่แบบถูกรัก เขาอยากมีช่วงเวลาที่ได้ทนุถนอมซึ่งกันและกัน หรือได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่า มีเขาเข้ามาแล้วอะ เขาจะใส่ใจ เอาใจใส่ ดูแลและ take care แม่หมอมองแบบนี้นะ คนที่เปิดมาเจอคลิปเนี้ย คุณมีโอกาสสูงมากเลยอะ ที่คุณอาจจะได้เจอกับรักต่างวัย ไม่ว่าจะเป็นคุณโตกว่า เขาเด็กกว่า หรืออาจจะเป็นเขาแก่กว่า หรือเด็กกว่าคุณน่ะ แต่แม่หมอรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ย ที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาอยากถูกทนุถนอมอะ เขาอยากได้รับการ treat ที่ดี และเขาเองก็อยาก treat คุณอย่างคุณเช่นกัน ประมาณนั้นนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็คือ เขาอยากถูกรัก อยากถูกรักจริงๆนะ การที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้คือ มันเหมือนมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นคุณน่ะ มันมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันสูง หรือถ้ามันเป็นคุณน่ะ มันมีโอกาสที่เราจะยืดหยุ่นปรับความเข้าใจกันได้ และเราจะประคองความสัมพันธ์เนี้ยให้มันสามารถเดินหน้าและเติบโต แม่หมอมองว่าคุณกับเขาค่อนข้างมีศีลเสมอกันนะ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดตรงเปิดเผยโผงผางตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ในขณะที่คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะมีอารมณ์ร้อนใจร้อนบ้าง แต่ว่าเขาก็เป็นคนตรงๆนะคะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น มันเหมือนกันน่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณสองคนมีพลังงาน energy อะไรบางอย่างที่เราดึงซึ่ง ได้มาพบมาเจอนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้อาจจะสะดุดไปนิดหนึ่งนะคะจากพลังงานนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณกับเขามี energy หรือพลังงานอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเข้าหาซึ่งกันและกัน มันเหมือนเป็นคนสองคนที่กำลังตามหาความรักนะคะ ที่เข้ามาเป็นเติมเต็มมาเป็นครอบครัว แล้วพอคุณกับเขาได้มาเจอกันมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นค่ะ การเข้ามาของเขา เขาต้องการอยากที่จะมองหาใครสักคนมาจริงจังในความสัมพันธ์และมาจริงจังในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเนาะ ถ้าเราจะไปต่อกับเขาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานนางฟ้านะ energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเนี่ย เขาอยากสื่อสารว่าอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน separation นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลหน่อย บางคนอาจจะเป็นการ พูดคุยกัน โดยที่คุณสองคนอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศนะ อยู่กันคนละที่คนละทิศคนละทางเลยนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากมายนัก เราอาจจะมองเห็นกันจากที่ไกลๆนะคะ True Love นะคะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของรักแท้ หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณของอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้ตัวของคุณได้พบได้เจอกับความรักที่คุณตามหาเช่นกัน แม่หมอมองว่าเขาชอบคุณนะ เขามีใจที่สนใจในตัวตนของคุณจริงๆนะคะ และ make the effort นะคะ นางฟ้าบอกว่าถ้าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีก็คือ ความจริงจังและรวมไปถึงการเปิดใจนะคะ แม้ว่ามันจะไกลกันนิดนึงก็อยากขอให้คุณเนี่ยใช้ความพยายามในความสัมพันธ์นี้ด้วย มันอาจจะต้องมีเรื่องราวของอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องผ่านไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเชื่อมั่น เรื่องราวของการสร้างความมั่นใจ เรื่องราวของการดูแล support ซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนั่นเองเนาะ ถ้าคุณรู้ดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณเป็น energy ของคุณ การเข้ามาของเขาคือเขาต้องการเริ่มต้น และมองหาความรักจริงๆ ซึ่งหัวใจของคุณเองก็รู้สึกได้ และคุณก็รู้สึกเหมือนกันว่าความรักครั้งนี้ถ้าจะไปต่อ มันจำเป็นต้องใช้ความพยายามเช่นกัน ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับรู้ดวงท่านใดค่ะ อยากจะเช็คคิวนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะ เป็นดวงของคุณจริงๆ เป็นเรื่องราวของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลย สำหรับแบบพิมพ์คุณรู้ดวงจะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงนะคะ สำหรับแบบโทรเนี่ยจะมีคิวว่างในวันถัดไป แจ้งเวลาที่ต้องการกับแอดมินล่วงหน้าได้เลย ปกติแม่หมอจะเปิดให้จองตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นนะคะ สามารถส่งรูปคนรักของคุณมาประกอบในการเปิดไพ่ได้ค่ะ ยังไงขออวยพรให้ทุกท่านได้เจอรักแท้นะคะ